ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับผมได้นำเอาประเด็นการตอบข้อสงสัยของพรรคการเมืองนะครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งของท้องถิ่นซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเขาได้ตอบข้อสงสัยของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะในคลิปนี้เป็นประเด็นคำถามแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเรานะครับคุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวันเพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยได้มีหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเป็นการตอบข้อซักถามของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งในรายละเอียดนะครับพรรคเพื่อไทยได้ขอสอบถามเกี่ยวกับการปฏิบัติของพรรคการเมืองให้ถูกต้องตามกฎหมายเลือกตั้งและพรรคการเมืองหรือข้อกำหนดระเบียบหรือประกาศของคณะกรรมการการเลือกตั้งใน ห้า ประเด็นนะครับ ในประเด็นแรกเนี่ยนะครับข้อซักถามประเด็นที่หนึ่งนะครับเมื่อกฎหมายพรรคการเมืองและพระราชบัญญัติว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยมิได้บัญญัติห้ามมิให้พรรคการเมืองส่งสมาชิกพรรคลงสมัครรับเลือกตั้งหรือสนับสนุนให้สมาชิกหรือบุคคลใดลงสมัครรับเลือกตั้งจึงขอสอบถามนะครับว่าพรรคการเมืองเนี่ยสามารถส่งสมาชิกพรรคลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นในนามของพรรคหรือสนับสนุนบุคคลที่จะเป็นสมาชิกหรือมิใช่สมาชิกในการสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นได้ใช่หรือไม่นะครับตรงนี้กกต.ได้ ตอบข้อซักถามนะครับว่าพรรคการเมืองเนี่ยสามารถส่งสมาชิกพรรคการเมืองลงสมัครรับเลือกตั้งได้และสามารถสนับสนุนให้สมาชิกพรรคการเมืองหรือบุคคลใดลงสมัครรับเลือกตั้งได้ด้วยนะครับ ในประเด็นคำถามที่หนึ่งนะครับพรรคเพื่อไทยได้สอบถามว่า ทางพรรคเนี่ยสามารถที่จะส่งสมาชิกของพรรคนะครับก็คือผู้ที่เป็นสมาชิก หรือสนับสนุนบุคคล ที่มิใช่สมาชิกของพรรคนะครับในการลงสมัครรับเลือกตั้งในส่วนของท้องถิ่นได้หรือไม่กกต.ก็ตอบว่าตรงนี้นะครับสามารถส่งสมาชิกของพรรคหรือสนับสนุนสมาชิกของพรรคหรือบุคคลใดลงสมัครรับเลือกตั้งได้นะครับตรงนี้ไม่ผิดนะครับเป็นการตอบข้อซักถามของกกต.นะครับ ครับสำหรับประเด็นคำถามต่างๆเนี่ยก็ยังมีอีกหลายประเด็นนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ